สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงกับภาวะทางอารมณ์นะคะ อันเนี้ยอาจจะไขข้อสงสัยของผู้หญิงอย่างเราๆได้เนาะว่าบางทีที่เราเกิดอารมณ์หงุดหงิดหรือว่า เบี่ยงวีนหรือว่ารู้สึกไม่สบายตัวหรือมีความผิดปกติเกี่ยวกับน้องสาวหรือรู้สึกไม่สบายน้องสาวหรือว่าบางคนอาจจะมีปัญหาช่องคลอดแห้งหรือว่า ในเรื่องของ activity ที่เกี่ยวกับแฟนมันมีการเปลี่ยนไป ในแต่ละช่วงวัยของผู้หญิงอะค่ะมันมีสาเหตุอะไรบ้างแล้วพวกเนี้ยอารมณ์มันมีผลส่งผลต่อกันไหม วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดโดยรวมๆอันแรกเอาของเป็นผู้หญิงเกี่ยวกับวัยที่อยู่ในช่วงประมาณสัก มีประจำเดือนแล้วเนาะเป็นเริ่มต้นตั้งแต่ 20 จนกระทั่งถึงประมาณสัก 35 อันนี้จะเป็นวัยที่ผู้หญิงยังมีประจำเดือนได้อยู่เนาะแล้วก็บางคนปัญหานะคะก็อาจจะมีในเรื่องของภาวะก่อนมีประจำเดือนหรือช่วงแบบ ที่รอบเดือนจะมาอะค่ะบางคนอาจจะมีอาการที่แบบเป็นไข้ปวดท้องประจำเดือนหรือรู้สึกหงุดหงิดหงุดหงิดมากหงุดหงิดจนแบบ ไม่มีสาเหตุบางทีก็แบบไปโวยวายหรือว่าไปวีนคนข้างๆเนาะซึ่งอันนี้จะบอกก่อนว่ามันมีนะคะมีสาเหตุก็คือมันอาจจะเกิดจากระดับของฮอร์โมนนะคะในช่วงที่ก่อนที่เราจะเป็นรอบเดือนเนาะซึ่งเจ้าตัวฮอร์โมนเนี้ยค่ะมันส่งผลต่ออารมณ์ของผู้หญิงเป็นอย่างมาก แต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีอาการมากน้อยแตกต่างกัน ซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะต้องลองสังเกตตัวเองดูเนาะหรือให้คนข้างๆ feedback ให้ว่าเรามีอาการแบบนั้นไหมแต่ถ้ามีเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่ามันส่งผลต่อความสัมพันธ์ส่งผลต่อการทำงานเนี่ยเราก็สามารถที่จะมารักษาหรือว่าหาตัวยาที่ช่วยปรับฮอร์โมนเราได้นะเขาจะเรียกว่าอาการก่อนมีประจำเดือนนะคะ หรืออย่างบางคนพอถึงช่วงมีประจำเดือนจะปวดท้องประจำเดือนมากซึ่งอันเนี้ย มันจะแล้วแต่ละคนเลยว่ามากน้อยแตกต่างกันแต่ถ้าในกรณีคนที่ปวดเยอะอะค่ะแนะนำว่า ไม่ต้องทนนะถ้าไม่ไหวสามารถทานยาลดอาการปวดประจำเดือนได้เนาะไม่ได้อันตรายนะแต่แค่ทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นแล้วก็สบายมากขึ้นในช่วงที่เป็นประจำเดือนเนาะแล้วก็ถ้ามันเป็นเยอะจริงๆก็สามารถใช้ยาพวก คุมกำเนิดเพื่อช่วยลดอาการปวดท้องประจำเดือนได้นะอันนี้มันก็จะเป็นตัวอย่างง่ายๆที่เกี่ยวกับยาแล้วก็เกี่ยวกับ รอบเดือนหรือว่าฮอร์โมนที่มีผลต่ออารมณ์ของผู้หญิงนะคะเดี๋ยว part ต่อไปเราจะเลื่อนขยับไปเป็นวัยที่ใกล้ 40 หรือ 40 ปลายๆ 50 ปลายๆเนาะว่าฮอร์โมนมันจะเปลี่ยนไปยังไงค่ะ